เอาละครับวันนี้เรามาอยู่กันที่เพชรเกษม 69 นะครับ พื้นที่ประมาณ 10 ไร่นะครับ เข้ามาเคลียริ่งเพื่อปลูกต้นไม้นะครับ นู่นครับกระถินก็สูงประมาณ 4 เมตรนะครับฝั่งนู้นนะครับลึกเข้าไปเลย ยาวยันนู่นเลยครับ เช้าเราก็มาเคลียร์ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ที่มันเป็นป่ากระถินนะครับ เคลียร์เป็นโซนๆไปครับ นี่นะครับ พื้นที่ชิดรั้วชิดมุมนะครับ ชิดกำแพงใช้แมคโครช่วยนะครับมันก็จะเข้าถึง ขอบที่ดินได้ดีนะครับ โอ้เราอยู่กับเจ้าแคทคันใหญ่นะครับวันนี้ มาอัปเดตแปลง 10 ไร่นะครับเพชรเกษมกรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้เราปลูกกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นี่ครับเราจะเว้นไว้ 6 เมตรคูณ 6 เมตรนะครับ ต้นมะม่วง ครับเป็นแถวเป็นแนวในกล้องอาจจะ แลดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่อย่างนี้ครับผมนี่ตรงไปนู่นนะครับเราดึงเชือก ดึงแนวนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย เวลาเข้ามาตัดหญ้าเคลียร์หญ้าก็จะสะดวกสบายนะครับผม ตอนนี้ใช้แมคโครขุดร่องคลองไส้ไก่นะครับ แปลงนี้ดีอย่างก็คือว่าด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดคลองเลยนะครับผม เราก็จะดึงน้ำจากในคลองมาลงในคลองไส้ไก่นี้นะครับ นี่ครับ เอาสักเส้นหนึ่งเป็นคลองไส้ไก่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ลดน้ำให้กับมะม่วงทุกๆแถวไปนะครับ เลี้ยงดูเข้าไป นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับผม